สวัสดีครับผมพัฒนานะครับผมจากเขตที่ดินปราจีนบุรี ครับวันนี้ผมก็จะพาลูกค้ามาดูที่แปลงเล็กๆนะผมเป็นที่ในหมู่บ้านเลยนะครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับวันนี้ก็จะพาลูกค้านะผมมาดูที่แปลงเล็กๆนะผมที่ดินในที่1งานกับอีก10ตารางวานะครับ
Okay.
เป็นที่อยู่ในเขตของตำบลหนองโพงนะครับผมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ครับที่ดินแปลงนี้นะผมเป็นที่ดินที่อยู่ในเขตหมู่บ้านเลยนะครับ นี่ครับผมก็ให้ลูกค้ารับชม พื้นที่คร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็ ที่ดินแปลงนี้นะผมตรงนี้เป็นถนนลาดยางเลยนะผม ครับเป็นถนนลาดยางที่เข้ามาจากถนนเส้น3070นะครับผม
Okay.
ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นหลักเลยนะครับผมที่วิ่งผ่าน ตัวศรีมหาโพธิ์นะครับ ก็ที่ดินแปลงนี้จะห่างถนนเส้นหลักเข้ามาประมาณ 400-500 เมตรเท่านั้นเองนะครับผมวิ่งเข้ามาเป็นถนนลาดยางเป็น ที่ในหมู่บ้านนะครับผม ที่ดินแปลงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมนะครับผมเป็นอุตสาหกรรมโรจนะนะครับผม
Okay.
แล้วก็นิคมอุตสาหกรรม304นะครับผม IP7 นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาลูกค้ามาดูพื้นที่กันเลยนะครับผม
Okay.
นี่ครับที่ดินแปลงที่จะขายแปลงนี้เลยแปลงที่ล้อมรั้วอยู่นี่นะครับผม ที่ดินแปลงนี้หน้ากว้างอยู่ราวๆประมาณสัก 14-15 เมตรนะครับผม
Okay.
ก็เป็นที่ในที่1งาน กับอีก10ตารางวานะครับผม เป็นที่ในหมู่บ้านเลยนะครับที่ไม่ต้องถมนะครับผม ที่ในระดับเดียวกับถนนเลยนะครับ
Okay.
นี่นะครับผมก็ให้ลูกค้าดูพื้นที่รอบๆ ก็ ถือว่าพร้อมเลยนะครับผมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่แปลงเล็กๆเหมาะสำหรับทำบ้านพักอาศัยนะครับ พื้นที่ก็ล้อมรั้วไว้แล้วนะครับผม นี่ครับตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังที่นะผม ลึกเข้ามานะครับผมก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก 40-50 เมตรเลยนะครับผม
Okay.
ตรงนี้เป็นบริเวณด้านหลังที่นะครับผมก็ล้อมรั้วไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็หลักเขตหลักหมุดก็น่าจะฝังอยู่นะครับ ก็ตามแนวเขตรั้วเลยนะครับ
Okay.
ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณด้านหลังที่นะครับผมตรงนี้ก็ที่ลูกค้าเห็นอยู่ก็เป็น ถนนด้านหน้าที่นะครับผม ติดถนนลาดยางนะครับผมเป็นถนนลาดยางในหมู่บ้านเลยนะครับ ก็ให้ลูกค้าชมพื้นที่รอบๆที่ดินที่จะขายนะครับ ครับที่ดินเขตนี้ ตามที่ผมขับรถวิ่งผ่านมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีบ้านพักหอพัก พนักงานนะครับ บ้านจัดสรรเล็กๆนะครับผม ทำบ้านขายหลายโครงการเลยนะครับผม ซึ่งเขตนี้ก็ยังอยู่ในเขตของนิคมนะครับผมอย่างที่ผมได้แจ้งไปนะครับ ครับ ก็ให้ลูกค้าดูคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมเป็นที่ดินแปลงเล็กๆทำคลิปสั้นๆให้ลูกค้าดูนะครับ ก็โอเคนะผมที่ดินแปลงนี้ในที่1งานกับอีก10ตารางวานะครับผม ราคาที่ตั้งขายไว้อยู่ที่ยกแปลงอยู่ 550,000 บาทนะครับผมซึ่งราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยกันได้อีกนะครับ
Okay.
โอเคนะผมวันนี้ผมก็ขอรีวิวที่ดินแปลงนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถ ชมพื้นที่กันได้เลยนะครับผม ครับแล้วก็สามารถโทรมาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมที่เบอร์ 066 นะครับ 1565963 นะครับผม แล้วก็อีกเบอร์ก็ 064 ครับ 9469789 นะครับ ตามรับชมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนไว้ด้วยนะครับผม ครับวันนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ